รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้จะสดสวยป้าปุ๋ยขอให้ช่วยกันมีข้าวของใช้คุ้มค่าไม่สิ้นเปลือง มีน่ารักต้นไม้ปลูกไว้ทั้งเต็มเมืองเพื่อเป็นร่มเงาให้เราได้พักพิงต้องอย่างฉันการละแม่ประหยัดน้ำเป็นประจำไม่เปิดน้ำทิ้งขว้างไปให้เสียฟรี เลิกเถอะนะเปลืองไฟเปิดไฟทิ้งอย่างนี้ไก่จังวันสักทีให้ช่วยช่วยกัน มหัศจรรย์เจ็ดตัวโน้ตมาเถอะมาหาโดเรมีที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ทุกคืนวันรวมพลัง four Angies ไม่มียอมแพ้ ต่อให้ยากแค่ไหนเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อให้โลกนี้ยังฝันใฝ่แองจี้จ้าจ้าดีดา
วันนี้เสนอตอน
สร้อยเทพเจ้า
สร้อยเทพเจ้าหมาป่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองแองเจิลทาวน์ยามเย็น เอ๊ะนั่น หนูปุ้ยนี่นา มาทำอะไรที่ป่าหลังโรงเรียนคนเดียวเนี่ย
ดูสินค้าใหม่ที่ร้านยายซะเพลินกลับบ้านช้าจนได้เลยเรา เออ หืม อะไรอ่ะ หมาป่าเหรอ อย่านะอย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ เอ๊ะ นี่มันอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะไปเล่นกันสักทีล่ะพวกเรา จะไปได้ยังไงล่ะจ๊ะการบ้านยังไม่เสร็จเลย
สวัสดีทุกคน
ป้าปุ้ยทำไมมาช้าจังเลย
โทษทีจ้า
อุ๊ยสร้อยป้าปุ้ยสวยจังเลย ไม่เคยเห็นป้าใส่แล้วนี่นาซื้อมาใหม่เหรอ
เนี่ยนะไม่ใช่สร้อยธรรมดานะแต่เป็นสร้อยของเทพเจ้าหมาป่า
สร้อยของเทพเจ้าหมาป่าเหรอ
สร้อยของเทพเจ้าหมาป่าเหรอ ใช่สิฉันเจอเทพเจ้าหมาป่าด้วยตัวเงี้ยใหญ่เท่าช้างเลยเขาคงชอบฉันมั้งเลยทิ้งสร้อยไว้ให้ฉัน
จริงเหรอป้าปุ้ย
จริงสิเขายังชมฉันใหญ่เลยว่าใส่แล้วดูดีมากๆ
ฮะเทพเจ้าหมาป่าพูดได้ด้วย
พูดได้สิแต่เป็นภาษาหมาป่านะแบบเนี้ย
เอ๊ะ อะไรนะ
ฮะ
ป้าปุ้ยลองทำเสียงเทพเจ้าหมาป่าอีกทีสิ
อืม เบลอ
มันหมายความว่ายังไงอะ
เออไม่รู้เหมือนกันแฮะฉันก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ
เออ นอกจากปล่อยแสงแบบนี้แล้ว มันยังทำอะไรได้อีกอ่ะ
เป็นลำแสงที่ใช้รักษาโรคหรือเปล่า
ไม่น่าจะได้นะ
หรือจะเป็นลำแสงที่ไว้เรียกมนุษย์ต่างดาว
คงไม่ใช่หรอก
แล้วใช้ทำการบ้านได้ไหมป้า
ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย
โอ้ยอย่างน้อยก็น่าจะลองดูนะ เอาล่ะ ข้อหนึ่งเมื่อมีการใช้พลังงานน้ำมันจะทำให้เกิดก๊าซชนิดใดห้องห้องเบรู สีเหลืองเป็นสีที่สามงั้นก็ต้องตอบข้อสามคาร์บอนไดออกไซด์
เอ้ย ดูเหมือนจะถูกนะ
กะละแม ไก่จางว่าแบบนี้มันไม่มั่วไปหน่อยเหรอจ๊ะไม่รู้ล่ะข้อสองเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ควรตั้งที่อุณหภูมิเท่าใดจึงจะเหมาะสมที่สุดบ๊อกบ๊อก สีแดงก็ข้อหนึ่ง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา
คิดเหมือนกันเลย
ข้อสามบ๊อกบ๊อกบ๊อกรู
วิธีนี้เนี่ยนะจะทำการบ้านถูกเหรอ
ถูกหมดเลยโอ้โห หนูกะละแมเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะ
โขโข
สร้อยเนี้ยช่วยทำการบ้านได้จริงๆหรอเนี่ย
ยังต้องสงสัยอะไรอีกล่ะฮ่าแหมวันนี้รู้สึกอยากทำการบ้านขึ้นมาแล้วสิทำอะไรดีกว่าเราฮ่า ห้องห้องโอ้บุ๊กบุ๊กบุ๊กบลู ห้องห้องเอ็งเอ็ง อย่างนี้ก็สบายละสิไม่ต้องดูหนังสือสักตัวก็ทำการบ้านได้แล้วฉันอยากจะได้แล้วสิ แล้วทำยังไงถึงจะได้สร้อยมาเป็นของพวกเราล่ะครับพี่ใหญ่
หรือว่าเราจะไปขอยืมของพวกนั้นดีครับ
เยี่ยมแต่ไม่ให้รู้ตัว ใช่หรอ ฉลาดเรา การบ้านเสร็จแล้ว
ฉันว่าที่หลังกะละแมอย่าใช้สร้อยจะดีกว่านะ
ถ้าเทพเจ้าหมาป่ารู้เข้าจะต้องโกรธมากแน่ๆเลย
ไม่เห็นจะต้องโกรธเลยฉันก็แค่ทำเสียงหมาแล้วก็ ก็อือ แมงมุม ขอยืมสร้อยนี่หน่อยนะจ๊ะ ใช่ใช่ ไป ตกใจหมดเลย
หล่นลงมาได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
เอ๊ะสร้อยเทพเจ้าหมาป่าอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ เมื่อกี้ยังวางอยู่ตรงนี้นี่นา มีไหม หายไปซะแล้ว
หรือว่าเมื่อกี้เทพเจ้าหมาป่าเขามาเอาสร้อยคืนไปแล้วว่า
โอ้ ยน่าเสียดายชะมัดเลยแต่ก็ยังดีนะที่ฉันทำการบ้านของวันพรุ่งนี้เสร็จแล้ว <laughs> นี่การบ้านค่ะครูติ๋ม
หนูก็ละแม่ร่าเริงแบบนี้ต้องทำการบ้านถูกบทอีกแน่เลย
แน่นอนค่ะ
คราวหน้าเธอต้องทำการบ้านด้วยตัวเองแล้วนะกะละแม
เออเออเออรู้แล้วนะน่าบอกบอก
เอ๊ะ โอ้
บรบรบรโอ้โหทำข้อสอบได้ด้วยเจ๋งไปเลยง่ายกว่าลอกคนอื่นตั้งเยอะ คราวนี้ทุกคนจะต้องตะลึงที่พวกเราทำข้อสอบได้ร้อยคะแนนเต็ม
ใจใจ
จับได้แล้วเจ้าหัวขโมย
เอาสร้อยคืนมานะ
เฮ้ยก็พวกเราขอยืมเธอแล้วนี่แต่แบบไม่ให้รู้ตัวไง
เขาเรียกว่ายืมซะที่ไหนกันเราเขาเรียกว่าขโมย
พวกนายคืนสร้อยให้พวกเราเถอะ
แหมอย่างนี้ก็หนีไปได้อ้าวนี่หยุดนะเอาคืนมาก่อนเร็ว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  แบบนี้มันต้อง พลังเสียงแข็งหยุดนะ
โอ้ย
เฮ้ยแคล้วคลาดคงเป็นเพราะสร้อยเทพเจ้าหมาป่าช่วยพวกเราไว้แน่ๆเลยเฮ้ยสร้อยเทพเจ้าหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยเหรอ
งั้นให้ฉันลองมั่งนะ พลังพายุนีนะ
เอาพวกเราช่วยกันหน่อย
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย โอ้ ควบคุมพลังไม่ได้เลย
พวกเธอทำอะไรพวกฉันไม่ได้หรอก เอ็กซ์ โฟร์ แยกย้ายกันจัดการ
ครับพี่ใหญ่
นี่นี่กลับไปแบบนี้ต้องเหนื่อยตายก่อนแน่ๆเลยต้องทำอะไรสักอย่างซะแล้ว ว้า
ไม่มีทางแล้วเรา อ้าวเฮ้ยไม่มีสร้อยนี่
จริงสิมีสร้อยแค่คนเดียวเสร็จพวกเราละ
จริงด้วยพลังพายุนีนะ เอ็กซ์สามคะยอมแพ้พวกเราเถอะนะคะนะคะนะคะ
เออเออครับครับเจ้าหญิงโซอินกระผมยอมท่านทุกอย่างเลยพะยะค่ะเพคะครับ
อย่าเข้ามานะ
เสร็จฉันละเสร็จฉันละยายป้าโพยอมแพ้ดีกว่านะน้องๆของเธอถูกพวกเราจัดการไปเรียบร้อยแล้ว นี่คิดจะรวมกันเหรอเข้ามาเลยเราเข้าไปจัดการพร้อมๆกันเลยย่าฮ่องฮ่องฮ่อง
นี่ทะเลาะอะไรกันอยู่นะจ๊ะ
อ้าว
ฮะสร้อยเทพเจ้าหมาป่างั้นเหรอ
ค่ะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะครูติ๋ม
มีสร้อยเนี่ยผมเกือบชนะพวก Four Angies ได้แล้วเชียว
ใช่
เอ๊ะนั่นมันของหนูนี่คะ
นี่เทพเจ้าหมาป่าเขาเอามาให้ฉันตั้งหาก
อะไรกันยะเครื่องนี้น่ะเขาเรียกเครื่องแปลภาษาสุนัข
เย้ยเครื่องแปลภาษาสุนัข
ฉันทำเครื่องนี้หายเมื่อสองวันก่อนตอนที่ฉันพาเจ้าอิสเบลล่าไปเดินเล่นที่ป่าหลังโรงเรียน
ที่แท้เทพเจ้าหมาป่าก็เป็นอิสเบลล่าของเธอเองเหรอ
Yes
แล้วมันใช่ยังไงเหรอจ้าหนูแพรลิส
แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้นี่เจ้าหัวโตมานี่หน่อย come on come on สบายดีไหม ได้สีเขียวแปลว่าเจ้าหัวโตกำลังดีใจอยู่นะคะ สร้อยเส้นนี้จะแสดงผลเมื่อสุนัขของเราร้องออกมา
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ป้าปุ้ยที่กะละแมทำการบ้านถูกหมดเพราะสร้อยไม่ใช่เหรอ
เออนี่เมื่อกี้ครูตรวจการบ้านของหนูกะละแมแล้วทำผิดหมดเลยอ่ะหนูกะละแมไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ
งั้นคราวก่อนที่ทำถูกหมดก็เป็นเรื่องบังเอิญนะสิ
ถ้างั้นข้อสอบที่พวกเราทำวันนี้ก็มั่วหมดเลยนะสิ
ก็มัวหมดเลยนะสิ
อย่าลืมนะคะน้องๆ ถ้าอยากเรียนหนังสือให้เก่ง ก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านด้วยตัวเองนะจ๊ะ ติดตาม Four Angies สี่สาวแสนซนได้ใหม่ในตอนหน้าจ้า